บ๊ายบายโอเคพี่น้อง
สุขสบายดีพี่น้องจ้า
สบายดีจ้า
มี
นี่
ออกมาพี่น้อง ตอนตอนเช้าๆออกมาซอก มาออกมาอันแคมเฮือนนี่พี่น้องป้าดเห็ดปวก
เออ
มาเมื่อวานนี้อันบริออกมาพี่น้องทางนี้
มา
มาคำเมื่อยนะเมื่อวานฮ้อนกับฮ้อน ไปซอกเห็ดปวกพี่น้องออกมาวันนี้ก็มาแล้วจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
นี่นี่ นี่
นี่พี่น้องเห็นบ่
บ้านนี่
บักกี่หลายพี่น้อง ใส่ใส่
โอ้ยเสียดายได้บานมาละ
จิบอะไรแม่ นี่พี่น้อง ปาดออกห่างพี่บักกี่หลายพี่น้องเอ้ย ปาดบานไปแล้วแม่เนาะ
ผ่านมาเสียดายเมื่อวานไม่ได้มาเบิ่ง
เผื่ออันมา ปากดังพี่น้องที่เพิ่นมาเอา <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง บานมันได้แม่เนาะ โอ้ดอกงามๆแม่บานงามอยู่ยามัน
ได้เหรอเมื่อวานมันเข้ามาเบิ่ง
วานนี้ผมจูบไหมเนาะ
คักเมื่อวาน
อยู่แถวหันก็ออกแล้วเนี่ยดิดไปเอาตุ้ยนี่ พกโพดเนาะแถวเด็ดอาซันต้องออกแหละเด็ดอาซันครับ
มันเหลือดอกสันมันออก ไม่เข้าซอกมันมีผู้เข้ามา
มันออกบ่เนาะพี่น้องพี่น้องมันออกแบบ บอลออกบอลบ่ออกออกบ่หลายนะก็เลยบ่บ่มีคนไปซอกหลายมื้อนี้คนไปซอกหลายมื้อนี้ค่ะ เมื่อวานมีคนเอามาอยู่ดีพี่น้อง จิ้มจิ้มจิ้มจ้าพี่น้องจ้า เห็ดปวกจ้า
บานมาละ จะได้เนาะเมื่อวานจะได้เข้ามาจะได้ขายเงิน
เออ อยู่ข้างเงินนี่จ้ะพี่น้อง จิ้มเอาปาดหมูเดียวที่เต็มกระมองเลยเจ้าคือบอกกระมองเยอะนะแม่
โอ้ยจะบอกว่ามันจะได้แล้วเนาะ
จะเอิญเอากระมองมากเออจะเอามือไว้ แล้วก็ไปสอบต่อ ตัวนี้สัญญาไปเบื้องแถวเขียมนี่เนี่ยพี่น้องแถวเลาะๆแถวนี้แล้วก็ มานึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะไปซอกเบื้องแถวกลางบ้านเขาได้เฮ็ดบ่ได้ซื้อซอก ซื้อเขาไปขายในอันในเมืองจ้ะพี่น้อง
มันเพิ่มเว้ย
เสียดายเห็นตอนจูบนะพี่น้องนะ ป๊าด
ตัดเหงือกมันก็
เป็นพวกดำเป็นพวกเยื่อก่อนนี่นะ บวกเยื่ออีหลีเลยพี่น้องอันนี้นะ ตอนมันอันจูมจุ่มจุ่มออกมาดำดำเลยพี่น้องอันนี้มันบานแล้วก็เลยออกเป็นสีขาวแล้ว บานจึงเฮืองแล้วจ้า
จะได้เห็นว่า
อืม นี่พี่น้องเก็บ หมูเดียวกับเต็มกระมองเลย ก็คือเอาซะดอกน้อยสองสามดอก ดอกน้อยก็เอารถนะพี่น้องเนาะ
เห็นมัน
นี่ โอ้ยมีหอนบง
จะได้เด้ นี่จ้ะ
มันนี่มันเคยออกกันเนาะ
อืม
มันเคยออกตลอด
ไกลแม่ก็เอา
บึงพี่น้องเก็บแป๊บเดียวเต็มกระมองแล้วมันบาน <laughs> เจ้านี่ไปขายก็ได้ก็นี่
ตัวงามตัวขี้ร้ายอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มันออกก้นเนาะ นั่นแหละ
อืมแถวนี้บานก่อนแล้ว
บานเถอะแถวนี้
มันฮุกเลย
มีผู้เข้ามาเมื่อวานนี้เนาะ
เข้ามากระย่างกายบ่เห็นแล้วก็มีมันจูมเลย
อืม อะ
พี่น้อง นี่แหละนั่นแหละ ต้นหน้าเจ้าก็มีก็
ไกลออก ไม่เห็นกูก็เป็นเลย
แถวที่นี่ต้องออกหรือไม่แถวนี้นะแถวหัววัดนี่ฮะ โอ้ยผู้ชอบก็ฮะ
เครื่องเครื่อง
เอาแม่ ได้ทางหน้าเจ้าหัวเห็นมีอยู่เด้เด้
เปิดแล้วดอกนี้ เน่าแล้วอันนี้
แถวนี้มันออกก้อนเออนะ
เน่าแล้ว ได้ ก้านมัน ไม่เป็นไร
อืมอันนี้ก็เน่าแล้วเด้
เอาเลย
ป้าพี่น้องหมู่เดียวได้ปักเต็มกระมองเลยเห็นบ่ พี่น้องหมู่เดียว ป้าพี่น้องอัน มาได้อยู่แคมเฮือนนี่จ้าพี่น้อง วันนี้มาแล้วกำลังสิออกไปซอกเห็ด บ่ได้เห็นอยู่แคมเฮือนเลยจ้ะ อยู่แคมหัวนี่ นี่จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ตีกลับมาเรียกซ้อมเรียกไม้พี่น้องดอกงามส่วนดอกงามดอกขี้ลายเพราะดอกขี้ลายจ้ะ สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศสิ่งนี้ได้พี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าแน่จ้าสบายดีสวัสดีครับ